สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านค่ะ กนกพรคนรักว่าน KNP Channel ค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาชมต้นไม้มงคลไม้ประดับอีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่มีใบสวยงามมากนะคะ สีสันสวยงามนะคะ ปลูกไว้ในกระถางนะคะ อาจจะยังต้นไม่ใหญ่มากเนาะ สีสันสวยงามมากๆเลยนะคะ เป็นอีกหนึ่งชนิดนะคะ ที่กนกพรปลูกเอาไว้นะคะ ต้นไม้ชนิดนี้ชื่อว่าต้นหมากผู้หมากเมียนะคะ ที่เห็นใบไม่ไหม้นั่นคือเขาไม่ชอบแดดนะคะ พอดีไปตั้งตากแดดเอาไว้แล้วก็ เอ่อ เขาก็เลยไหม้นะคะ ก็เลยย้ายย้ายย้ายมุมให้เขานะคะ ใบสีสันสวยงามมากนะคะ สีตัดกันสองสี สีชมพู ขอบชมพู สว่างนะคะ สีสวยค่ะ ตรงกลางจะเป็นสีออกม่วงน้ำตาลเข้มนะคะ ถ้าบอกชื่อสีผิดขออภัยนะคะ ตรงนี้จะเป็น เอ่อ เขาแตกหน่อออกมาใหม่นะคะ สีเขียวๆ ใบ ใบแรกๆจะสีเขียว พอโตมาจะเป็นสีแบบประมาณม่วงแดงประมาณนี้ค่ะ สวยมากนะคะ พอเขาโตมาหน่อยก็จะเป็นสีตรงกลางก็จะมีสีชมพู ตรงกลางนะคะ ต้นนี้จะเป็นสีชมพูตรงกลางยอดนะคะ สวยมาก แต่เขาไม่ชอบแดดนะคะ ไปตั้งก็ตากแดดแล้วก็เลยใบไหม้นะคะ ก็เลยต้องย้าย เขาชอบแดดรำไรนะคะ ตัดชำง่ายนะคะ ถ้าอยากให้เขาแตกหน่ออีกก็ตัด ตัดยอดออกไปเลยนะคะ แล้วเขาจะแตกออกมาอีก ต้นยังไม่ใหญ่มากนะคะ แต่ใบเขาสวยมาก ถ้าปลูกเป็นกอเป็นพุ่มปริมาณเยอะๆจะสวยมาก สีสันจะสวยมากตัดกันนะคะค่ะ ก็เป็นต้นไม้ชื่อดีมีมงคลอีกต้นหนึ่งนะคะ ที่กนกพรนำมาเสนอนะคะ เพื่อนๆพี่ๆที่เมืองไทยหลายท่านก็คงจะรู้จักกันเป็นอย่างดีนะคะ ต้นไม้ต้นนี้นะคะ หมาก หมากผู้หมากเมียนะคะ ก็ปลูกต้นไม้ก็ช่วยให้เรามีจิตใจผ่อนคลายนะคะ เมื่อรับชมสีสันของเขาแล้วก็มีความสุขนะคะ ชื่นชมเขานะคะ เวลาเขาเจริญเติบโตนะคะสำหรับคลิปนี้กนกพรก็ขอบคุณนะคะ ทุกท่านที่เข้ามารับชม ไว้พบกันวิดีโอหน้านะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs>